วันที่เกิดบอกวิบากกรรมบอกทุกที่ต้องเจอพร้อมวิธีแก้ไขวันนี้เราจะมาส่องวิบากกรรมของแต่ละคนที่สามารถดูได้จากเลขวันที่เกิดบอกวิบากกรรมบอกทุกที่ต้องประชิญพร้อมวิธีแก้ไขเบื้องต้นและอย่างที่เกริ่นมาบทความว่าคนเราเมื่อถือกำเนิดมานั้น มักจะมีเรื่องของตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอยู่เสมอและตัวเลขเหล่านั้นก็มักจะบ่งบอกชะตาของเราได้ในหลายๆรูปแบบเช่นกันโดยเฉพาะเลขวันเกิดที่นอกจากจะบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยแล้ววันนี้เราจังจะมาเฉลยถึงวิบากกรรมของแต่ละบุคคลที่สามารถดูได้จากเกิดบอกวิบากกรรมบอกทุกข์ที่ต้องผเผชิญ พร้อมวิธีแก้ไขเบื้องต้นเลขวันที่เกิดบอกวิบากกรรมบอกทุกที่ต้องเจอวิธีการดูคำทำนายเกี่ยวกับวิบากกรรมจากเลขวันที่เกิดนั้นเราจะดูตามตัวเลขเจาะจงโดยเฉพาะเช่นหากคนเกิดในวันที่12ให้เลื่อนดูคำทำนายเลขหนึ่งและคำทำนายเลขสองประกอบกัน เลขวันเกิดหมายเลขศูนย์คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมีความคิดเป็นตัวของตัวเองแต่ก็มักจะเกิดความสับสนกับตัวเองอยู่บ่อยครั้งบางครั้งก็เหมือนจะปล่อยวางกับตัวเองได้แต่สักพักกับรู้สึกว่าวุ่นและวุ่นวายใจคุณมักจะชอบเรื่องราวที่เล้นลับลี้ลับเรื่องพูดผีปีศาจการมูเตลู ในบางคนจะถึงขั้นท้าทายจนเกิดกเรื่องราวอยู่บ่อยครั้งสำหรับวิธีแก้ไขนั้นให้ท่านรู้จักยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งพยายามหลีกเลี่ยงจากเรื่องเกี่ยวกับผีผีหรือพูดผีวิญญาณชั้นต่ำให้ไปกราบพระประธานที่มีอายุมากกว่า100ปีขึ้นไปอธิษฐาน ขอสติปัญญาและการปกป้องจากสิ่งไม่ดีทั้งปวงที่เหลือสามารถทำบุญต่างๆได้ตามปกติและทุกครั้งให้อุทิศบุญกุศลให้กับตนเองก่อนทุกครั้งแล้วจึงอุทิศให้กับบุคคลผู้อื่นเลขวันเกิดหมายเลขหนึ่งเลขหนึ่งนั้นจะเป็นเลขนักคิดช่างคิดคิดเยอะวิตกกังวล บางครั้งก็คิดมากจนเกินไปแต่ก็เป็นลักษณะเฉพาะของคนที่มีเลขนี้ในวันเกิดเท่านั้นและมักจะได้ทำงานเกี่ยวกับการคิดการวางแผนหรืองานที่ใช้แต่หัวสมองจึงทำให้มักจะส่งผลถึงสุขภาพต้นคอหรือท้ายทอยมักจะมีแก๊สในกระเพาะอาหารโอกาสจะเป็นโรคกดไลย้อนมีสูงมักจะรักษาไม่หายขาด มักจะวิตกจริตหรือแพนิกมากจนเกินไปนอนไม่ค่อยหลับหรือหลับก็มักจะนอนไม่เต็มอิ่มสำหรับวิธีแก้ไขให้ท่านผู้นั้นทำบุญทำสังฆทานเกี่ยวกับเรื่องยารักษาโรคช่วยเหลือโรงทานการนั่งสมาธิผลบุญเหล่านี้จะทำให้คนปล่อยวางจากสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ทำให้ความเครียดของคุณลดลงและทําให้จิตใจของคุณผ่องใสเลขวันเกิดหมายเลขสองคุณเป็นไปกับสิ่งต่างๆได้ง่ายเชื่อคนง่ายหูเบาและมักจะย้ำคิดย้ำทำอยู่เสมอเพียงแค่ได้ฟังอะไรมาก็มักจะเก็บมาคิดแล้วคิดอีกทั้งๆที่บางเรื่อง ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยเป็นพวกเบื่อง่ายนายเร็วถ้าสนใจสิ่งใดจะทุ่มเทเต็มที่แต่ก็จะทิ้งขว้างทันทีเมื่อคุณรู้สึกเบื่อน่ายท่านเป็นคนชอบพูดจาประชดประชันและขี้น้อยใจเป็นที่หนึ่งมักจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบขับถ่ายธาตุหนักถ่ายยากหรือโรคที่อยู่บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์แต่ไม่ใช่โรคติดต่อทั้งหมด เป็นสาเหตุมาจากความเครียดที่เรียกได้ว,ว่าเครียดหลบในมักจะมีอาการปวดหลังไม่สบายตัวอยู่บ่อยครั้งสำหรับวิธีแก้ไขให้ท่านผู้นั้นหาเวลาไปบวชถือศีลน,นั่งสมาธิถ้ามีโอกาสหรือหากมีเวลาให้ไปอาซาทำความสะอาดพื้นที่สงหรือขัดล้างห้องน้ำวัด ถวายเงินเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดวาอารามก็จะช่วยผลบุญส่งให้วิบากกรรมที่กล่าวมานั้นบันเท่าลดลงได้เลขวันกสามคุณเป็นคนที่ยกให้ครอบครัวนั้นมาอันดับหนึ่งและคุณก็มักจะใส่ใจพวกเขาเป็นพิเศษคุณเป็นพวกที่ทุ่มเทให้กับความรัก แบบให้หมดตัวและสุดใจเปิดเผยชัดเจนและมีมาตรฐานสูงเกี่ยวกับเรื่องของความรักและคนมักจะรู้สึกว่าถ้ารักไม่ดีก็ไม่มีซะดีกว่าทำให้คุณเป็นคนเลือกเยอะและเมื่อคุณมีแฟนคุณก็มักจะคอยจับผิดคอยระแวงเขาจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดอยู่เสมอและความรักของคุณ มักจะจบลงเพราะคุณรักเขามากจนเกินไปนั่นเองสำหรับวิธีแก้ไขให้คนนั้นทำบุญหรือถวายของเป็นคู่ตัวยอย่างเช่นเทียนคู่แจกกันคู่เชิงเทียนคู่เป็นต้นเพื่อให้คุนนั้นได้พบกับคู่ที่ดีความรักที่ใช่หากจะทำทานให้ทำทานกับเด็กและคนชราเช่นเลี้ยงเด็กกำพร้า และทำบุญที่บ้านพักคนชราผลบุญจะช่วยหนุนนำให้ใจของคุณเย็นขึ้นไม่รู้สึกระแวงกับคู่ของคุณมากจนเกินไปเลขวันเกิดหมายเลขสี่คุณเป็นพวกสุดโตง่งคือที่สุดของทุกอย่างบทจะทุ่มเทก็ทุ่มเทอย่างเต็มกำลังนึกจะทนก็อดทนจนหน้าใจหาย แต่หากประหลอดทะลุเมื่อไรทุกอย่างที่เก็บเอาไว้จะถูกพลังพลูออกมาแบบโหนสนโนแคเป็นคนที่ปากตรงกับใจจนบางครั้งก็ดูมากจงเกินไปเวลานึกจะบ่นจะด่าก,ก็ไม่มองหน้าใครและไม่คิดถึงผลที่จะเกิดขึ้นในภายหลังทำให้ตัวเองมักจะเดือดร้อนเพราะปากของตัวกุนเองบ่อยครั้ง สำหรับวิธีแก้ไขให้ท่านนั้นถือศีลด้วยการปิดวาจาอยู่เสมอเพราะคุณเองมักจะมีกรรมจากวาจีกรรมเป็นหลักให้กราบไหว้ขอขมากรรมบิดามารดาและผู้มีพระคุณอยู่เสมอจะช่วยคนไม่ติดขัดและอับจนหนทางหากมีโอกาสให้ไปอธิษฐานและนั่งสมาธิต่อหน้าพระประธานอย่างน้อย 15-30นาทีให้ทำได้อย่างน้อยเดือนละครั้งผลบุญจะช่วยหนุนนำให้ชีวิตคุณจำเริญและไร้ซึ่งอุปสรรคเลขวันเกิดหมายเลขห้าหมายเลขห้านั้นเป็นเลขที่แทนเรื่องของอารมณ์เป็นหลักดังนั้นผู้ที่มีเลขตัวนี้อยู่เข้ามาเก็บข้องกับชีวิตท่านจึงมักเป็นคนที่มีอารมณ์ หงุดหงิดฉุนเฉียวขี้วุ่นวายแต่บทน้อยใจก่อนน้ำตาไหลขึ้นมาซะอย่างนั้นเรียกได้ว่าเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนเอาใจยากทำให้คนที่จะอยู่ข้างกายนั้นจะต้องมีความอดทนสูงและเข้าใจในตัวคนไม่มากที่สุดเพราะหากจะให้คนเปลี่นแปลงเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีทางหากคุณเป็นหญิงโอกาสจะมีลูกนั้นแสนยาก อีกทั้งจะมีเกณฑ์มีโครคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับช่องท้องหรือมดลูกประจำเดือนมักจะมาไม่ปกติเป็นหญิงมักจะปวดท้องประจำเดือนปวดท้องน้อยอยู่บ่อยครั้งถ้าเกิดเป็นชายมักจะปวดหลังปวดต้นคอและปวดตาให้ระวังเสี่ยงเป็นโรคป่อยโพล,ล่าและโรคซึมเศร้าสำหรับวิธีแก้ไข ให้ท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสโรงเรียนเด็กชนบทให้ท่านทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์จะช่วยให้ผลบุญเหล่านี้ทำให้ภายในใจของคุณมีความร้อนรุ่มลดลงและจะส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณได้ในที่สุดเลขวันเกิดหมายเลขหกเรื่องขี้บน่นขี้ระแวง ต้องยกให้คุณเป็นสุดยอดแห่งปียิ่งหากจะต้องห่างจากคนรักเมื่อใดเรื่องโทจิกต้องมีแน่นอนแต่การโทรจิกไม่ใช่เพราะว่าคุณระแวงว่าเขาจะไปมีเล็กมีน้อยมีกักมีกิ๊กที่ไหนแต่คุณเป็นพวกวิตกมากจนเกินไปหรือห่วงสารพัดห่วงคิดแทนไปหมดสะทุกอย่างที่คิดได้สมมติว่าล้มขาแพลงคุณจะทำเสมือนกับว่า ขาขาดกันเลยก็ว่าได้หากว่าคุณเป็นหญิงมีเกณฑ์ที่จะมีลูกยากเพราะปัญหาจากระบบภายในร่างกายของคุณมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้และความดันเพราะคุณเป็นคนคิดเยอะและมักจะฝังใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่สำหรับวิธีแก้ไขให้ท่านนั้น เดินทางเข้าสู่ทางธรรมบ้างบางเวลาก็จะช่วยให้คุณได้รู้จักที่จะปล่อยวางได้ในบางครั้งดังนั้นการหักไปฟังธรรมถือศีลเดินจงกรมนั่งสมาธิก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณสามารถปรับสมดุลชีวิตได้เป็นอย่างดีให้ทําบุญเกี่ยวกับน้ำจะเคลื่อนหนุนให้ชีวิตของคุณกราบรื่นดีขึ้น เลขบันกเกิดหมายเลขเจ็ดคุณคือพ่อพระแม่พระมนุษย์ผู้เสียสละที่แท้จริงชีวิตนี้นั้นมีแต่ให้และมักจะไม่นำสิ่งเหล่านั้นมาคิดเล็กคิดน้อยให้เสียเวลาคุณพร้อมที่จะเสียสละได้ผู้อื่นได้เสมอเพราะคุณรู้สึกว่าเตี่ยคุณก็หาก็สร้างใหม่เองได้อีกหลังสังหรณ์คุณนั้นก็นเหมือนมีผีกระซิบอยู่เสมอมา แต่คุณมักจะเก็บเงินไม่อยู่มีเท่าไหร่ก็ใช้หมดแต่ก็หาหมาใช้ได้เรื่อยๆไม่เคยขาดเช่นกันและคุณเป็นพวกหน้าใหญ่ใจโตพร้อมเปย์พร้อม,อมใจ่ายให้อีกฝ่ายแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยมีก็ตามดังนั้นความรักของคุณมักจะโดนหลอกพอหมดเขาก็มักจะจากไปอยู่เสมอสำหรับวิธีแก้ไข ให้ท่านนั้นทำบุญด้วยการทำบุญสื่อที่วัดหรือกระเบื้องหลังคาโบสถ์จัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์และทำทานด้วยการปล่อยสีวิตสัตว์จะทำให้คนนั้นได้พบเจอกับคนที่จริงใจไม่หลอกลวงคนและอาน,นิสงส์เหล่านี้จะทำให้คนนั้นมีกินมีใช้อยู่ตลอดไปเลขวันเกิดหมายเลขแปคุณ จะเครียดเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขและความไม่แน่นอนของชีวิตและคนก็มักจะมีความกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือไม่มีทีท่าว่าจะเกิดแต่เพราะคุณเป็นคนที่ห่วงและพะวงอยู่เสมอทําให้คุณมักจะระแวงกับสถานการณ์ต่างๆและแม้ว่าคุณจะคิดมากเรื่องเงินเรื่องการลงทุน แต่แปลกนักที่คนมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเท่าไหร่มักจะหมดไปกับสิ่งของสวยๆงามๆใครที่โชคดีหน่อยก็จะถูกผักเงินกลายเป็นอสังหาริมทรัพย์แต่คนก็มักจะพบเจอกับคนที่ไม่ค่อยจริงๆและเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอสำหรับวิธีแก้ไขให้คุณนั้นถาวายของที่เป็นครู ตัวอย่างเช่นเชิงเทียนคู่เทียนคู่แจกกันคู่ช้อนซ่อมรวมถึงการถวายเงินชำระหนี้สงการบริจาคเงินซื้อที่ดินสร้างวัดอานิสงส์นี้ล่ละค่ะจะทำให้คุณสามารถเก็บเงินได้และพบเจอกับคนที่จริงใจไม่หวังสิ่งใดมาอยู่ข้างกายเลขวันเกิดหมายเลขเก้า คนนั้นเป็นคนที่มีโลกสองมิติหลายครั้งที่มักจะรู้สึกหรือสื่อถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถจะหาคำตอบได้จะบอกว่ามันคือ six sense ก็หรือจะพูดไม่เต็มปากเต็มคำเท่าที่ควรเกรี่นได้เลยว่าถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองก็อาจจะเป็นผีที่ไม่สามารถกระบุขั้นได้คุณมักจะเป็นคนที่ทำตัวคุนคนไม่ขึ้น โดนหักหลังอยู่บ่อยครั้งและก็มักจะถูกนินทาว่าร้ายจากคนใกล้ชิดอารมณ์คุ้มดีคุ้มร้ายเรียกได้ว่าเป็นคนสองบุคลิกและก็ชอบเก็บตัวหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเป็นอย่างมากสำหรับวิธีแก้ไขคุณไม่ควรหมกมุ่นอยู่กับเรื่องลี้ลับแม่มดหมอผีมากนัก เพราะสุดท้ายจะนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวคุณเองการทำบุญสามารถทำได้ทุกรูปแบบหากจะทำสังฆทานให้ถวายพระประจําวันเกิดหน้าตักห้านิ้วขึ้นไปก็จะส่งผลดีกับชีวิตคุณทางด้านการน,นั่งสมาธิควรจะเลือกดั้งที่หน้าพระประธานและควรจะมีผู้รู้แจ้งคอยดูแลอยู่ด้วยเพราะหากคุณนั่งสมาธิด้วยตัวคุณเองนั้น คนมักจะถลำาลึกจนบางครั้งกลายเป็นนั่งผิดวิธีได้เลขวันเกิดบอกวิบากกรรมบอกทุกที่ต้องเจอพร้อมวิธีแก้ไขและทั้งหมดนี้ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ